สวย เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเฮ้ย
แตกแล้วบังดูเอ็ม
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เอ้ยเฮ้ย
โถเสือกมากไอ้สัส
เออ ไม่ได้เก่ง มีคนเสีย
เอ็มไม่โล่เลย
มันชุบกันได้กันวะ
ก็นั่นจะฟ้องใจ
มันเครียดหรอก
มาด้วย
เฮียอยู่ตอนน่ะ
เมื่อคุณเลือกอีกตัวแต่ได้อีกตัว
โตไหม
ไม่ค่อยเรียนอยู่ดิ
ตรงไงก็ปัญหาเรื่องอะไร
โตยังมันโคตรเทีย บักอ้วนยังดีกว่าเว้ย
ว่าสกินโลบานรัฐพาดีแม่งดูดีสุดละ
แล้วเนี่ย
เบิ่งแบทเทิลพาดบ่ได้
ไอ้โอเห็นบ่ยามรับไล่มันชุบอะมันกระตุกว่ะแม่ มันเป็นแบบ
ง่ายตัวเพื่อน
ให้เวลาเขาเนี่ยให้เวลาเปลี่ยนตัวเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนตัว
มึงเด้อนี่นี่นี่ เอาได้แล้ววะ
เออตัวนึกว่า
I came here for revenge, but I'll stay for the treasure.
เออเปลี่ยนตัวได้
เอาไปเบียดไปเลย
แก่งคนดำไปเลย
เหมือนพวกเราเพิ่นคักกันเลย ตัวมัน
Introducing your champion.
ยังโตยัง
I don't fear anything.
แบบบี้เบ้
ว้ามัน
เร็ว
สกิน สกิน อันเอาเอ็มเป็นยังอ๋อมันก็ล่อ
เอาเดี๋ยวดอก
เอา
เอ็มเลือกเซียบ่แม่น
ไม่ได้บักคาร์ลอ
เอ็มเลือกเซียบ่แม่น
กูไม่ได้ผ่านไปเด้อ
กูก็ได้เวทวันนี้
เกมดี
โอ้ยอยากกูอยากเมียนอันนี้ด้วยวะ
เกมดี มีคุณภาพ
อยากเมียนคลิปย้อนหลัง ไม่ได้เลย เลือกตัวอย่างดีนะเอียงเปลี่ยนทีมให้กูเองเลย
อุตส่าห์ดีใจแล้ว
มันบอกว่าต้องเล่นสู้เล่นตัวนี้แล้วนะ
มันเป็นซุ่ม
เปลี่ยน
บอกว่าซ้ำไม่
ไม่ตรงปกนี่หว่า เชียร์หลังไม่เด้อ
ตั้งมาเลย เป็นสกินโหบ้าเลย
เออบังกะล้อกับคล้ายๆเชียร์อยู่
ขาวอำลามเนาะเออ
ก็น่าใส่หมวกอย่างแม่นแน่ เฮ้ยเอาบักข้างขวาดีกว่า
นี่สไลด์พร้อมเนาะ นี่มอๆเลยเอ็มไปเฮาสเตลสเตลไป
อยู่นี่ โอ้ไก่ไก่เหรอวะ
เออเห็นแล้วสองตัว บ่เฮาสเตลสเตลขอด่าเขานะ
อ้วนๆกระปุกลูกดีวะ
<laughs> ไม่เห็นกูเด้อ
บ่เห็นบ่เห็นมันกำลังสนใจกันเยอะ
มีเพิ่งอัพกว่าม่วง
เออ
เอ็มตัวนึงมันหนีเลยตัวนึงมันหนีแล้วเตรียมเลยเตรียมเลย มี10ลายป่ะเอ็ม
มีเอาเลยป่ะ
อันตีเลยอันตีอัน10ลายขึ้นเลย นี่นี่นี่ตัวเดียวพร้อมออกเคนมึงไปเมื่อกี้
เอามันก็ยิงบ่ได้10ไล่แมงบัก
จัดเลย ไอ้เชี่ยเอ้ย
ยิงบ่ได้อีหลีโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็มเอ็มเอ็มเร็ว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 มันหนีจ่อยโอ้ยเหี้ย
10ไล่มันยิงบ่ได้ โอ้เกมดีมีคุณภาพ
ถ้ามิงเสียจ่อย
วอเบาต์สุดโหด
เชี่ยกอแดงเลยเหรอ
ที่กับมาคิว
มันเป็นแค่คอไอ้คิวอย่าไปยอม
อายา โอ้คนเดียว
ไม่ต้องปั๊มก็ได้มัน
ป่วยอะไรครับ
นั่นมันเป็นแค่คอ
คิวสับก่อนคิวสับก่อนคิว
มันเป็นแค่คอเออเออ เอเฮ้ยเอเฮ้ย
แค่บอกโอ้
นี่
เรื่องกัน
เอาเลยคิวเอาเลยรัวแล้ว
นี่ นี่นี่
ตัวเดียวแล้วตัวเดียว
ไอ้
อย่างนี้โดนไปเลย
ป่วยอะไร
Yes
อะไร
ยังไม่เห็นเลย บ้าเบาไปเดี๋ยว
อย่างนี้
ขี้ไม่อยากอัดคลิปไปเบิร์กไอ้เหี้ย
คิวเซล32อันกูเบาละอ่ะ
เบาๆมันนะ
แบบ ไอ้เหี้ยแบบเก็บคิวเซลแม่งเบิก
บ่ บ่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 อ้วนบ่
โอ้โหอ้วน
บ่บ่ติด มองเดียวแล้วโดนใช้มองนี้ละ
เอ็มมาบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง
มันแบบอะไรเนี่ย
มันมีค่าเท่ากัน
มันมีแบบ มันมีโลอยู่เนี่ยมัน ลงตาสักหน่อย
เอ็นได้อยู่กับที่อะก็จะพาเด้งไป
กูจะว่าเอาบอกคานี่เฮ็ดหาหนังมา จากเท่กลายเป็นฮาว โอ้
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกไหนอีกไหนอีกไหน
แล้วมันเคยทำอยู่แล้ว แบบ แบบจึงนี่สิแบบอะไรแบบ เนี่ยยังบ่แม่นปานนั้นวะ
ลาสเต็ปอะไร
มันบ่ขึ้นล่ะ
หนักพุง
แบบ อย่าโอ้ยอย่าหน่อยว่ะแบบมันอยู่กับที่เลยอะ อย่างสิพ่อมาเลย ปัจจุบัน
ดิพุง บวยเลยหนักพุงบวย
เมื่อกี้มันก็เสือเบิ่งกู
แล้วให้เชียร์ได้กองเชียร์ไอ้ เอ็นน่ะปลึดนี่จักโดดอีก
แต่แบบโมซัมบิกโมซัมบิกเมื่อกี้เนี่ยโหดเด้
เหลือกู
มายิงถึงเด้
ฮาบอกแม่งสุดยอดเลยของกู
เดี๋ยวเบาๆนี่ บ่หน่อยนะ
สุดยอดคือกันอยู่ได้ <laughs> บ่บอกกับบ่น้อยหนาละ
อันมาบ่แม่นว่ายิงเขาถือเด้ยิงเขาบ่ถือ
อยู่ไส
อย่างนี้
เมื่อกี้มันเกือบตายแล้วมันดีนะยิงได้อะ
กำลังใจที่ดีมันเป็นแค่เกาะมันแล้ว กำลังใจดียิ่งหาย เดี๋ยวซองโตเป็นละโทษ